โลกเราหมุนเปลี่ยนทุกวัน วัยรุ่นเป็นวัยของการค้นหาสิ่งใหม่ๆ เราจึงเป็นตัวแทนของความเปลี่ยนแปลงทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น ดนตรี รสนิยม วิถีชีวิต ไปจนถึงมุมมองต่อโลกและสังคม แต่ที่เรามีเหมือนกันคือฮอร์โมนที่สูบฉีดผลักดันให้เราลุกขึ้นทำสิ่งต่างๆ สังคมไทยเราเข้าสู่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงพร้อมกับโลกที่หมุนเร็วกว่าสมัยไหนๆ เมื่อเราเป็นส่วนหนึ่งของความเปลี่ยนแปลงนั้น เราจึงคิด เราจึงสงสัย ตั้งคำถามผ่านสายตาเรา และฮอร์โมนที่มีอยู่ในเฉพาะวัยรุ่น ก็ผลักให้เราลุกขึ้นหาคำตอบใหม่ คำตอบที่มัน make sense สำหรับเรา เราจึงโพสต์ status ทวิต อัพคลิป ทำเพจ บางคนก็เกรียน บางคนดราม่า บางคนวิชาการ บางคนลุกขึ้นมาท้าทายกรอบความคิดเดิมๆ นี่คือการขับเคลื่อนยุคสมัยในแบบของเรา แน่นอนว่าคนรุ่นก่อนหน้าอาจมองด้วยสายตาที่ไม่เข้าใจ หรือแม้แต่เห็นเป็นเรื่องไร้สาระ แต่มันก็เป็นแบบนี้ทุกยุคไม่ใช่เหรอ เพราะไม่ว่าเราจะถูก หรือผิด หรือหกล้ม แต่เราก็พร้อมจะเรียนรู้ เอาตัวเองไปคลุกฝุ่นเพื่อให้ได้คำตอบ เพราะสังคมนี้คืออนาคตของเรา ที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปอีกยาวนาน เราจึงอยากเห็นมันเปลี่ยนแปลง อยากเห็นมันเปิดกว้างหลากหลาย ยอมรับสิ่งใหม่ๆ ไม่มีการปิดกั้น เพราะการเปิดกว้างต่อสิ่งใหม่ๆเท่านั้นจะทำให้ทุกสังคมขับเคลื่อนไปพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ เพราะโลกนี้ไม่ได้มีแค่ผู้ใหญ่ แต่เป็นของเราทุกคน